คุณผู้ชมครับการติดอยู่ใต้ซากอาคารเป็นเวลานานหลายชั่วโมงและการสูญเสียคนในครอบครัวเป็นปัจจัยทำให้จำนวนผู้ที่มีปัญหาสุขภาพจิตเพิ่มขึ้นในเวลาอันรวดเร็วนะครับขณะที่วันนี้ทีมกู้ภัยก็ยังคงเดินหน้าให้ความช่วยเหลือผู้รอดชีวิตใต้ซากอาคารแม้ว่าเวลาในการปฏิบัติภารกิจจะล่วงเลยมานานแปดวันแล้วก็ตาม
Tamam.
เจ้าหน้าที่ช่วยกันนำตัวหญิงวัย เจ็ดสิบเจ็ด ปีออกจากซากอาคารในอาดิยามานของตุรกีหลังจากติดอยู่ใต้ซากอาคารนานถึง สองร้อยสิบสอง ชั่วโมง เฉพาะเมื่อวานนี้เพียงวันเดียวเจ้าหน้าที่กู้ภัยที่ปฏิบัติภารกิจในตุรกีสามารถช่วยประชาชนที่ติดอยู่ในซากอาคารออกมาได้ เก้า คน จำนวนผู้เสียชีวิตในตุรกีและซีเรียตอนนี้สูงเกิน สี่หมื่นหนึ่งพัน คนแล้วนะครับขณะที่ผู้รอดชีวิตต้องไร้ที่อยู่อาศัยท่ามกลางสภาพอากาศหนาวเย็น โรงพยาบาลสนามแห่งหนึ่งในอิสแคนเดรุนทางตอนใต้ของตุรกีก็เต็มไปด้วยผู้ประสบภัยแผ่นดินไหวจำนวนมากที่มารอเข้ารับการรักษา ส่วนจำนวนผู้มีปัญหาสุขภาพจิตหลังเผชิญเหตุแผ่นดินไหวภายในโรงพยาบาลสนามแห่งนี้ก็เพิ่มจำนวนมากขึ้นอย่างรวดเร็วเช่นกันครับ
Now more of the patient uh, are coming with the you know post-traumatic stress disorder, the all the shock that has that they have gone through during the earthquake and all whatever they have seen. What uh, because of that patient are having panic attacks. Like few, like there's a num- good number of people who are coming as a panic attack.
ภาวะนี้เรียกอีกอย่างหนึ่งว่า พี ที เอส ดี นะครับ หมายความว่าความผิดปกติทางจิตใจเมื่อเผชิญเหตุการณ์กระทบกระเทือนจิตใจอย่างรุนแรง อาจจะเกิดจากภัยธรรมชาติ สงคราม การก่อจลาจล การฆาตกรรม หรือว่าการถูกล่วงละเมิดทางเพศ จนส่งผลกระทบต่อการใช้ชีวิตประจำวัน ผู้ป่วยอาจจะเห็นภาพเหตุการณ์สะเทือนขวัญซ้ำๆ อารมณ์เปลี่ยนแปลงในทางลบ นอนไม่หลับหวาดกลัว หรือตกใจง่ายกว่าปกติครับการบำบัดอาจจะมีตั้งแต่การรับประทานยาตามคำสั่งของแพทย์ การทำจิตบำบัด และการผ่อนคลายความเครียดเพื่อบรรเทาอาการนะครับ ทีนี้จำนวนผู้ได้รับผลกระทบจากแผ่นดินไหวในสองประเทศตอนนี้สูงกว่า ยี่สิบหก ล้านคน นั่นทำให้ภาวะ พี ที เอส ดี ถือเป็นโจทย์ใหญ่ในระยะยาวของทั้งสองประเทศด้วยนะครับ หน่วยงานให้ความช่วยเหลือด้านมนุษยธรรมก็คำนึงถึงปัญหาสุขภาพจิตของผู้ประสบภัยแผ่นดินไหวได้เป็นอย่างดีครับ ตัวอย่างมีให้เห็นองค์การอนามัยโลกได้เปิดโครงการให้เงินช่วยเหลือ สี่สิบสาม ล้านดอลลาร์ เพื่อฟื้นฟูสภาพร่างกายและจิตใจให้ผู้ประสบภัยอย่างเร่งด่วนครับ
The World Health Organization has launched a forty-three million dollar appeal to support the earthquake response in Syria and Turkey. But I expect this to at least double over the coming days as we get a better assessment of the massive scale of this crisis and the needs.
The needs are huge.
นอกเหนือจากปัญหาสุขภาพจิตผู้อำนวยการฝ่ายภาคพื้นยุโรปองค์การอนามัยโลกยังแสดงความกังวลถึงปัญหาด้านสาธารณสุขในพื้นที่ประสบภัยแผ่นดินไหวด้วยนะครับเนื่องจากระบบโครงสร้างพื้นฐานได้รับความเสียหายอย่างหนักยิ่งเป็นปัจจัยเพิ่มความเสี่ยงต่อการเกิดโรคระบาดจากน้ำเสียได้ ขณะที่การใช้ชีวิตร่วมกันอย่างแออัดในสภาพอากาศหนาวเย็นก็เสี่ยงต่อการแพร่กระจายของเชื้อไข้หวัดตามฤดูกาลและโควิด สิบเก้า ด้วยครับ เหตุแผ่นดินไหวเมื่อวันที่ หก กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาไม่ได้เขย่าเสถียรภาพทางการเมืองของผู้นำตุรกีและผู้นำซีเรียเท่านั้นนะครับแต่ยังเขย่าเสถียรภาพและความมั่นคงของชีวิตประชาชนหลายล้านคนไปพร้อมๆกันด้วยคุณวันวิสาคุณเจษฎาจะเรียกได้ว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในครั้งนี้สร้างบาดแผลในใจของประชาชนหลาย หลายล้านคนเลยนะครับ
ค่ะคงต้องใช้เวลากันอีกพักใหญ่นะคะ ขอบคุณค่ะคุณพงศทัศน์
ครับ